ขอบคุณพระเจ้าสำหรับท่านอาจารย์อนุชสัมมาเจตผู้นำที่รักยิ่ง และคุณแม่ฝ่ายวิญญาณของเราทุกคน ขอบคุณพระเจ้าสำหรับความเป็นแบบอย่าง ชีวิตที่รักพระเจ้า ทำให้ข้าพเจ้าได้สัมผัส ถึงความรักของพระเจ้าที่ท่านได้ถ่ายทอดออกมา จากชีวิตของท่าน ท่านได้ทุ่มเทในการสอนพระคำของพระเจ้า แม้ในยามวิกฤตโควิดที่กำลังเกิดขึ้น แต่ข้าพเจ้าได้สัมผัสว่าท่าน มีหัวใจที่รักพระเจ้า มีหัวใจที่รักลูกแกะ จนคำสอนของท่านมีพลัง ทำให้ชีวิตของพระเจ้าเติบโตขึ้น และเชื่อว่าพี่น้องทุกคนก็เติบโตขึ้นผ่านคำสอนของท่าน
ในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาสิ่งที่ข้าพเจ้าเห็น คือการที่ท่านอาจารย์ทุ่มเททำงานหนักเพื่อเราทุกๆวันข้าพเจ้าเห็นเช่นนั้นเพราะข้าพเจ้านั่งทำงานอยู่ที่คริสตจักรตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์อาจารย์เข้ามาในคริสตจักรมาสอนพระคำมาเตรียมเทศนามาประชุมมาลงรายละเอียดให้คำปรึกษาให้กับลูกแกะของพระเจ้าตลอดเวลา และยิ่งโดยเฉพาะในเวลานี้มีหลายอย่างที่ทำให้เราจำกัด ทำให้เราได้ห่างกัน สิ่งที่อาจารย์ยิ่งคิดมากขึ้นทำงานมากขึ้นคือเตรียมอาหารฝ่ายวิญญาณเพื่อเราทุกคนจะได้รับพระพรโดยเฉพาะพี่น้องที่อยู่ทางไกล เป็นสื่อออนไลน์เป็นคำสอนเป็นสมุดเฝ้าเดี่ยวเป็นสื่อเพื่อการอธิษฐาน และส่งต่อสิ่งเหล่านั้นให้กับพี่น้องเพื่อจะได้รับอาหารรับการดูแล ที่มาจากพระเจ้า
ผมอยากจะมาขอบคุณพระเจ้าสำหรับท่านอาจารย์อนุชคุณแม่ฝ่ายวิญญาณของเรา ที่ท่านอาจารย์คอยสอนคอยสร้างชีวิตของพวกเราทุกคนในทีมซีด้วยความรักความห่วงใยและเอาใจใส่ พวกเราทุกคนทั้งฝ่ายกายภาพฝ่ายจิตวิญญาณ อย่างครบถ้วนเสมอมาทำให้พวกเราเติบโตและมีความรู้ความเข้าใจในพระวจนะของพระเจ้าทั้งเรื่องของพระบุตรของพระเจ้าและที่สำคัญในเรื่องอาณาจักรของพระเจ้าทำให้เราเดินในโลกนี้อย่างมีเป้าหมายที่ชัดเจนคือเติบโตไปถึงความไพบูลย์ของพระคริสต์
เราทั้งหลายตั้งใจว่าจะขอร่วมนิมิตและผูกพันตัวในคริสตจักรชีวิตสุขสันต์ร่วมกับอาจารย์เสมอไปค่ะ
ท่านอาจารย์อรนุช สัมมาเจตนะคะ คุณแม่ฝ่ายวิญญาณของพวกเรา ก็ประทับใจในแบบอย่างชีวิตของท่านอาจารย์ใน ทุกๆด้านนะคะที่เป็นคุณแม่ที่ดำเนินชีวิตตรงตามหลักการพระคำของพระองค์ และเป็นคุณแม่ที่คอยจัดเตรียมจัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดให้กับฝูงแกะของพระเจ้าเสมอมานะคะ
ท่านอาจารย์เป็นแม่ฝ่ายวิญญาณที่คอยเลี้ยงดูเรามาตั้งแต่ตอนที่เราได้ลืมตาเกิดในฝ่ายวิญญาณจนกระทั่งเราโตมาถึงตอนนี้ค่ะ ขอบคุณท่านอาจารย์ที่คอยเตรียมอาหารอย่างดีอาหารชั้นเลิศให้กับเราในทุกๆสัปดาห์ตลอดมาค่ะ ได้เห็นถึงความรักความเอาใจใส่แล้วก็ท่านอาจารย์ลงรายละเอียดเราทุกคนจริงๆค่ะ ทุกครั้งที่ได้เห็นท่านอาจารย์ก็รู้สึกเหมือนเห็นพระสิริของพระเจ้าค่ะ
จากที่ท่านอาจารย์นั้นได้เป็นแบบอย่างและก็คอยสอนสร้างจนทำให้ ทุกท่านและก็รวมถึงตัวของข้าพเจ้าเองก็ได้มีโอกาสได้เติบโตขึ้นในทางของพระเจ้า แล้วก็มั่นคงในความรักของพระองค์นะครับ ขอบคุณท่านอาจารย์ที่ท่านอาจารย์นั้นได้คอยดูแลและก็ใส่ใจชีวิตของพวกเราเสมอมานะครับ
ขอบคุณท่านอาจารย์สำหรับความรักของท่านอาจารย์ที่มาถึง พี่น้องเมืองพล ขอบคุณท่านอาจารย์ใน การสอนสร้าง การเป็นแบบอย่างในการ ยืนหยัดในพระวจนะคำของพระเจ้าอย่างไม่ประนีประนอม แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อย อาจารย์ได้ลงรายละเอียดในความรักของพระเยซูที่ จีมีของเราได้รับพระพรจากท่านอาจารย์อยู่เสมอ
ท่านอาจารย์นั้นได้เป็นแบบอย่างในการถวายชีวิตเพื่องานของพระเจ้า ส่งผลให้ชีวิตของข้าพเจ้าเองมีภาระใจในการที่จะร่วมรับใช้พระเจ้าที่พันธกิจบ้านอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาค่ะ แม้ส่วนตัวของข้าพเจ้าเองจะรับใช้พระเจ้าอยู่ห่างไกลจากท่านอาจารย์ ทุกๆคำสอนที่อาจารย์ได้สอนในทุกสัปดาห์นั้น ช่วยส่งเสริมให้ชีวิตของข้าพเจ้าและเด็กๆที่พันธกิจบ้านอำเภอด่านขุนทดนั้นได้เติบโตขึ้นในทางของพระเจ้าค่ะ
ขอบคุณพระเจ้าผ่านชีวิตคุณแม่ฝ่ายวิญญาณ ท่านอาจารย์อรนุช ท่านเป็นคุณแม่เป็นแบบอย่างรักและห่วงใย สอนสร้างให้เติบโต จนนั้นได้มีส่วนในการรับใช้และได้ดูแลพี่น้องในคริสตจักรชีวิตสุขสันต์โนนคูณค่ะ
จะมาขอบคุณพระเจ้าสำหรับท่านอาจารย์อรนุชคุณแม่ฝ่ายวิญญาณของเราที่ท่านคอยสร้างคอยสอนชีวิตของเราให้เติบโตขึ้นฝ่ายวิญญาณและฝ่ายกายภาพ ด้วยความรักความห่วงใยที่ท่านมีต่อลูกๆทุกคนทำให้เราเติบโตขึ้นให้ไปถึงความไพบูลย์ของพระคริสต์เราทั้งหลายตั้งใจขอร่วมนิมิตและผูกพันตัวในคริสตจักรชีวิตสุขสันต์ร่วมกับอาจารย์เสมอไป จากลูกๆทีมจีคริสตจักรชีวิตสุขสันต์กาฬสินธุ์เรารักอาจารย์มากๆค่ะ
เมื่อเรามองดูชีวิตของอาจารย์มากกว่าแค่คำสอนที่เราได้รับ แต่เรามองเห็นอาจารย์เป็นคุณแม่ที่วางแบบอย่างชีวิตให้กับลูกๆทุกคน อาจารย์เป็นผู้ที่ใส่ใจลงรายละเอียด อาจารย์เป็นผู้ที่มีความรักความถ่อมใจ เป็นผู้ที่เสียสละยินดีทุ่มเทชีวิตเพื่องานของพระเจ้า จนข้าพเจ้าและเชื่อว่าพี่น้องทุกคนเราสามารถสัมผัสได้ถึงความรักที่อาจารย์มีต่อพระเจ้าและต่อคริสตจักรของพระองค์ จนเราสามารถพูดได้ว่าเรามองเห็นพระเยซูคริสต์ในชีวิตของท่านอาจารย์ เนื่องในวันพิเศษนี้และตลอดไปนะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรอาจารย์ให้เต็มล้นด้วยกำลัง เต็มล้นด้วยความชื่นบาน สันติสุขที่มาจากพระเจ้า ทุกสิ่งที่อาจารย์ได้ทำนั้นให้เห็นการยกชูและการรับรองที่มาจากพระเจ้า ขอพระองค์ทรงดูแลในทุกอย่าง และลูกๆทุกคนเราก็จะยินดีในการตอบสนองต่อหลักการพระเจ้า ยินดีในการเดินติดตามทิศทางของท่านอาจารย์ และร่วมนิมิตอย่างเต็มที่ในการขยายอาณาจักรของพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรอาจารย์ครับ
รักของแม่ไร้ขีดจำกัด ส่งผ่านความรักไปในทุกที่ แม้ช่วงวิกฤตพาเรารับแต่สิ่งดี พ่อแม่คนนี้สอนในใจเราใกล้กัน สถานการณ์เน้นการใส่ใจที่แท้จริง ที่เราเติบโตพ่อแม่ปกป้องคอยดูแล พาเราใกล้ชิดติดสนิทในพระคำ เฝ้าอธิษฐานเตรียมชีวิตให้เติบโต รักแม่นี้ไม่มีคำว่าจำกัด รักแม่นี้ที่พาลูกก้าวเดินไป รักแม่นี้เป้าหมายคือน้ำพระทัย มอบให้แต่สิ่งดีๆ เพราะรักแม่นี้รักแม่นี้ไม่มีคำว่าจำกัด รักแม่นี้ที่พาลูกก้าวเดินไป รักแม่นี้เป้าหมายคือน้ำพระทัย
เป้าหมายคือน้ำพระทัย
มอบให้แต่สิ่งดีๆ เพราะรักแม่นี้ เพราะรักแม่นี้ เพราะรักของแม่คนนี้ ไม่มีจำกัด